5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับเมื่อท่านเดินรับแสงแดดเช้านะครับเพียงแค่15 นาทีเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับเมื่อท่านเดินรับแสงแดดเช้านะครับเพียงแค่15 นาทีเท่านั้นนะครับและยังไม่พอครับท้ายคลิปนี้นะครับยังมีเทคนิคและวิธีทำให้การเดินรับแสงแดดของท่านนั้นเนี่ยได้ผลเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2-10 เท่าด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3 นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของการเดินรับแสงแดดนะครับทุกๆท่านก็น่าจะคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าจะดีใช่ไหมครับก็น่าจะโอเคนะแต่ผมบอกเลยครับว่ามันมากกว่าคำว่าดีครับคือมันสุดยอดครับและถ้าท่านรู้5ข้อนี้นะครับ5สิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นเพียงแค่ท่านเดินทุกๆวันเนี่ยวันละแค่15นาทีเนี่ยผมบอกเลยครับว่าทุกๆเช้านะท่านอยากจะรีบลุกออกไปเดินรับแสงแดดแน่นอนครับไม่ต้องกลัวดำนะครับแดดเช้าสบายๆนะครับโอเคครับข้อแรกครับอารมณ์ท่านจะดีขึ้น เอ้ามันมีเหตุผลนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะอะไรครับอารมณ์ดีชีวิตก็ดีนะครับมีเงินมีทองเท่าไหร่นะครับอารมณ์ไม่ดีชีวิตก็แย่นะครับบอกเลยครับอารมณ์ดีชีวิตก็ดีครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแสงแดดเนี่ยสามารถลดความเครียดได้ดีมากนะครับผ่านฮอร์โมนอยู่3ตัวด้วยกันนะครับ1คือซีโรโทนิน2คือเมลาโทนิน3คือคอร์ติซอลนะครับการได้รับแสงแดดเนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนกลุ่มพวกนี้นะครับตัวซีโรโทนินเนี่ยก็จะหลั่งเพิ่มมากขึ้นตัวเมลาโทนินเนี่ยก็จะหลั่งได้เป็นปกติเวลาที่ควรหลั่งก็หลั่งเวลาที่ไม่ควรหลั่งก็ไม่หลั่งคอร์ติซอลนะครับฮอร์โมนเครียดจะลดลงถึง 40% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องของความเครียดเนี่ยจะลดลงได้อย่างดีมากๆและอารมณ์ท่านเนี่ยจะดีขึ้นมากๆครับให้สังเกตนะครับภาวะซึมเศร้าภาวะที่เรารู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึก burnout เนี่ยนะครับมักจะเกิดในวันที่อากาศทึมๆมืดๆครึ้มๆฝนตกพรำๆนั่งอยู่คนเดียวหรือบรรยากาศในหน้าหนาวนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศที่หนาวมากๆแล้วบรรยากาศครึ้มตลอดนะครับพวกนี้นะครับจะมีภาวะซึมเศร้าเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านไปเที่ยวทะเลเป็นยังไงครับแสงแดดสายลมนะครับกลิ่นทะเลอารมณ์ดีครับทุกอย่างมีเหตุผลครับนั่นก็คือ แสงแดดอันยอดเยี่ยมนั่นเองครับและเมื่อท่านเดินนะครับรับแสงแดดเช้านะครับ15 นาทีท่านก็จะได้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมอย่างที่ผมบอกนั่นเองครับคราวนี้ครับมาดูกันข้อที่2ครับที่จะเกิดขึ้นนะครับการนอนของท่านนั่นเองครับจะดีขึ้นนะครับภายใน7 วันครับแดดในตอนเช้านะครับมีความสามารถในการลดเมลาโทนินนะครับซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เมลาโทนินในร่างกายตอนเช้าเราลดลงนะครับพอตอนกลางคืนก่อนนอนครับเมลาโทนินจะพุ่งสูงขึ้นทำให้การหลับของเราเนี่ยสบายมากๆเข้านอนง่ายหลับลึกหลับเร็วนะครับและหลับมีคุณภาพมากนะครับถ้าท่านเคยเห็นนะครับจะมีเมลาโทนินสกัดเม็ดออกมาขายราคาแพงมากนะครับกระปุกหนึ่งเนี่ย500 1,000 1,500 2,000นะครับเราก็อุตส่าห์ซื้อมากินเนาะทั้งที่เดินโดนแดดตอนเช้าไม่เสียเงินสักบาทวันละ15 นาทีเมลาโทนินก็หลั่งนะครับหลั่งเยอะกว่าที่ท่านไปซื้อมาทานอีกนะครับบอกเลยครับนอนดีชีวิตก็ดีนะครับ ใครก็ตามที่ลดน้ำหนักนะครับผมบอกงี้เลยฮะว่าความสำคัญของการนอนเนี่ยผมให้เป็นอันดับ2เลยคือสุดยอดมากอันดับ1นะครับถ้าท่านจะลดน้ำหนักเรื่องการควบคุมอาหาร Ketogenic Diet Low Carb Diet Intermittent Fasting นะครับผมให้ความสำคัญ 60% การนอนนอนหลับให้เพียงพอนอนหลับให้ดีฟให้ลึกให้มีคุณภาพเวลาเพียงพออย่างน้อยนะครับ วันละ 7-8 ชั่วโมงนะครับ ผมให้ 30% นะครับและการออกกำลังกายที่บางคนบอกโหมออกอย่างหนักนู่นนี่นั่นโน่นนะครับ ผมให้มีส่วนในช่วยในการลดน้ำหนักเนี่ยประมาณ 10% นะครับเอาว่าถ้าเกิดท่านออกกำลังกายไม่ไหวอ่ะท่านคุมอาหารได้ดีท่านนอนได้ดีท่านสามารถลดน้ำหนักได้แต่อาจจะไม่มีซิกแพคอาจจะหุ่นไม่แบบสวยงามมากนะครับแต่รับรองลดน้ำหนักได้แน่นอนเพราะฉะนั้นนะใครมีภาวะน้ำหนักนิ่งนะครับอุตส่าห์คุมอาหารดีออกกำลังกายดีไปดูเรื่องการนอนนะครับสำคัญมากๆและ การเดินตอนเช้าได้รับแดดจะช่วยท่านอย่างคาดไม่ถึงครับมาต่อกันที่นะครับข้อที่3ครับที่จะเกิดขึ้นครับนั่นก็คือ healthy weight loss นั่นเองครับอย่างที่ผมบอกไปข้อเมื่อกี้ครับว่าผมให้เรื่องของการนอนเนี่ยนะครับมีผล 30% คืออย่างนี้ครับปัจจัยนะครับในเรื่องของการลดน้ำหนักแบบมีสุขภาพดีนะผมจะไม่ไปพูดถึงการลดน้ำหนักที่เราพยายามที่จะกินผงชงลดน้ำหนักต่างๆเข้าคอร์สการกินอาหารเสริมต่างๆเพราะพวกนั้นเนี่ยเวลาเราทานไปนานๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมีภาวะดื้ออินซูลินเกิดขึ้นแล้วก็จะเสียสุขภาพในอนาคตน้ำหนักนิ่งเอยภาวะโยโย่เอยเกิดมาเยอะแยะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะลดน้ำหนักนะครับความรู้ที่ถูกต้องสำคัญมากๆนะครับ healthy weight loss หรือการลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีนะครับมีปัจจัยหลักๆอยู่3อันนะครับจริงๆมีเยอะกว่านั้นแต่เอามา3ข้อแล้วกัน1คือความเครียดท่านต้องน้อยถ้าท่านลดน้ำหนักโดยมีความเครียดสูงใช้วิธีลดน้ำหนักที่เครียดมากๆเช่นแบบ คุมอาหารเยอะมาก แคลอรี่ต่ำมาก กินคลีนแบบสุดๆ ขนมหวานอะไรก็ไม่ได้ นู่นนี่ก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ทั้งสิ้น แบบนี้stress จะสูงมากนะครับ ความเครียดจะสูงมาก ทำให้การลดน้ำหนักไม่สำเร็จ แล้วมันไม่ใช่ healthy weight loss นะครับ มันจะเป็นแบบ weight loss หรือการลดน้ำหนักที่ทุกข์ทรมานนะครับ ข้อที่ 2 คือการนอนนะครับ การนอนที่ดีขึ้นเนี่ยครับก็จะช่วยให้การลดน้ำหนักเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ และข้อที่3ครับคือวิตามินดีครับ วิตามินดีที่สูงจะทำให้การดื้ออินซูลินลดลง ระบบเผาผลาญท่านจะดีขึ้น เสี่ยงโรคหัวใจลดลง เสี่ยงเบาหวานลดลงนะครับ เสี่ยงไขมันในเลือดสูงลดลง และ 3 อย่างที่ผมกล่าวมานี้นะครับ มันเกิดขึ้นจากการโดนแดดเช้าเพียง 15 นาที อย่างที่บอกครับ โดนแดดเช้า 15 นาทีนะครับ ฮอร์โมนต่างๆ ดีขึ้น ความเครียดลดลงนะครับ โดนแดดเช้า 15 นาที การนอนดีขึ้น ทุกอย่างดี โดนแดดเช้า 15 นาที วิตามินดีสูงขึ้น ทำให้การดื้ออินซูลินต่ำลง ระบบเผาผลาญดีขึ้น ท่านจึงเกิด healthy weight loss นั่นเองครับ การหุ่นดีแบบสุขภาพดีแบบสุดๆ นั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่ 4 ครับ นั่นก็คือระบบภูมิคุ้มกันของท่านจะยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นครับ ต้องบอกงี้ฮะว่ารังสีจากแสงอาทิตย์นะครับ มีความมหัศจรรย์มากนะครับ เอาง่ายๆ เอามาแค่ 3 ข้อนะครับ ข้อแรกสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้หลากหลายมากๆเลยครับ แบบเป็นร้อยๆสายพันธุ์น่ะได้หมดน่ะไม่ว่าจะเป็น strep staph เตตานัสนะครับ ไม่ต้องไปจำชื่อมันนะแต่ว่ามันได้เยอะมากๆนะครับ ข้อที่2ครับสามารถลดปริมาณไวรัสได้ หรือการฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามอ่ะโควิดก็ได้ ท่านดูสิครับว่า เวลาใน ที่อยู่ในอากาศหนาวมากๆอ่ะเชื้อไวรัสเนี่ยมันมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานมากขึ้น แต่เวลาเจออากาศร้อนๆเนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยก็จะมีอายุสั้นลง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การโดนแดด การเดินออกแดด 15 นาทีนะครับ จะทำให้พวกเชื้อไวรัสต่างๆ หรือโอกาสการติดเชื้อต่างๆ นั้นลดลง โอ้โห สุดยอดมาก และข้อที่ 3 ครับ ก็เรื่องของวิตามินดีนะครับ วิตามินดีนี่สำคัญมากๆ ถ้าจะเรียกเป็นวิตามินแห่งสุขภาพเลยก็ได้นะครับ วิตามินดีเนี่ยนะครับ จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นนะครับ มีวิจัยชัดเจนเอาแบบล่าสุดเลยแล้วกัน เกี่ยวกับพวกการติดเชื้อโควิดนี่แหละ ใครก็ตามนะครับที่ขาดวิตามินดี มีโอกาสที่ติดเชื้อโควิด แล้วเข้าห้อง ICU สูงกว่าปกติ สูงกว่าคนทั่วไปแบบชัดเจนอาการหนักมาก เพราะฉะนั้นบ่งบอกได้ว่าการมีวิตามินดีที่เพียงพอจะทำให้ท่านมีร่างกายแข็งแรง ภูมิคุ้มกันแข็งแรง และสิ่งที่ได้วิตามินดีมาง่ายๆ ไม่เสียเงินสักบาท นั่นก็คือการเดินออกแดดวันละ 15 นาที ตอนเช้านั่นเองครับ มาต่อกันครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 ครับ ก็คืออายุยืนยาวบวกกระดูกแข็งแรงครับ ต้องบอกงี้ฮะว่าเวลาเราโดนแสงแดดมานะครับเราก็จะได้รับวิตามินดีที่พอเพียงถูกต้องไหมฮะวิตามินดีเนี่ยจะช่วยดูดซึมแคลเซียมนะครับรวมทั้งนำแคลเซียมเนี่ยเข้าไปในกระดูกด้วยนะครับการเดินนะครับก็จะทำให้เกิดแรงกระทำที่กระดูกของเรานะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและตัวกระดูกก็จะดึงแคลเซียมที่อยู่ในกระแสเลือดเข้าไปเขาเรียกว่าบำรุงตัวกระดูกให้แข็งแรงคือถ้าเราวิตามินดีก็สูงนะครับแคลเซียมก็สูงแต่เราไม่เดินไม่ทำอะไรเลยกระดูกเราก็ไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทานแคลเซียมอย่างเดียวแล้วหวังว่ากระดูกจะแข็งแรงโดยไม่ได้รับวิตามินดีโดยไม่ได้รับการออกกำลังกายหรือการเดินไปเดินมาบ้างนะครับผมบอกเลยว่ากระดูกท่านก็จะเปราะเหมือนเดิมนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของอายุยืนเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยเวอร์หรือเปล่าโดนแดดจะอายุยืนเอางี้ครับมีการวิจัยนะครับจากประเทศสวีเดนนะครับก็คือเขาเก็บข้อมูลของชาว Swedish นะครับจำนวนทั้งสิ้น 30,000 คนนะครับพบว่าผู้ที่โดนแดดเนี่ยมีปริมาณสูงนะครับก็คือง่ายๆว่าออกแดดบ่อยๆมี activity นอกบ้านบ้างนะครับไปตากแดดบ้างคือง่ายๆว่าไม่นั่งจับเจ่าอยู่ในห้องอ่ะจะมีอายุยืนมากกว่ากลุ่มคนที่แบบไม่ค่อยโดนแสงแดดอย่างชัดเจนนะครับมีเหตุผลไหมล่ะมีเหตุผลแน่นอนครับหนึ่งในเรื่องของอารมณ์ที่จะดีขึ้นใช่ไหมครับอันที่2เรื่องการนอนที่จะดีขึ้นอันที่3ภูมิคุ้มกันที่จะดีขึ้นนะครับและยังไม่พอครับน้ำหนักท่านก็ดีหุ่นท่านก็ดีดื้ออินซูลินก็ต่ำโรคเรื้อรังก็น้อยแบบนี้อายุจะไม่ยืนได้ยังไงกันครับคราวนี้ครับผมจะแถมนะครับ3เทคนิคโดนแดดนะครับให้ได้ผลนะครับให้ได้ประโยชน์มากกว่าเดิมนะครับอย่างน้อยนะครับ 2-10 เท่านะครับ ข้อแรกครับคือการแต่งกายของท่านครับถ้าท่านแต่งกายมิดชิดไปนะครับทั้งใส่หมวกทั้งทาครีมกันแดดทั้งใส่เสื้อแขนยาวนะครับคือแบบปกปิดหมดกลัวตัวดำอ่ะนะ แบบนี้ได้ผลน้อยมากๆนะครับถ้าเป็นแดดเช้าเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่เสื้อสบายๆเสื้อผ้าที่ผมแนะนำก็คือเสื้อยืดแขนสั้นนะครับแล้วก็กางเกงขาสั้นนั่นเองนะครับในช่วงเช้านะครับอาจจะเป็นช่วง6โมงเช้า7โมงเช้า8โมงเช้า9โมงเช้า9โมงก็อาจจะร้อนสักนิดนึงแต่ว่าถ้าโดนมันก็จะแบบได้แดดเยอะนิดนึงนะครับก็ลองเลือกดูเอาที่ท่านถนัดนะครับในคนหนึ่งหนุ่มสาวนะครับการเดินเพียง15นาทีโดนแดดในช่วงเช้าเนี่ยเพียงพอแล้วแต่ถ้าเกิดท่านมีอายุมากขึ้นนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลายาวนานมากกว่านั้นในผู้สูงอายุผมอาจจะแนะนำให้โดนวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยถึง30นาทีเลยอาจจะแบ่งเช้า15นาทีและเย็น15นาทีก็ได้ครับหรือถ้าท่านอาจจะเดินช่วงเช้ายาวๆไปเลยครึ่งชั่วโมงเพราะว่า ถือเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เดินได้สัก 2-3,000 ก้าวแบบนี้ก็สุขภาพดีมากๆนั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่ 2 ครับ แนะนำให้ท่านเดินอาบแดดนะครับเช้า 15 นาทีในที่โล่งกว้างครับข้อดีคือทำให้ท่านได้อากาศบริสุทธิ์สูดหายใจเต็มปอดบำรุงปอดปอดขยายนะครับซึ่งเหมาะกับภาวะปัจจุบันที่เจ้าตัวโควิดเนี่ยอาจมาทำลายปอดเราได้ถ้าปอดเราแข็งแรงสักอย่างอะไรก็ไม่ต้องกลัวครับการเดินในที่โล่งกว้างนะครับถือเป็นความสุขสุดยอดของมนุษย์ชนิดหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจะทำให้ความเครียดลดลงอย่างมากนะครับเป็นการพักผ่อนสมองนะครับซึ่งจะได้ประโยชน์ที่ดีมากๆในหลายๆด้านนะครับยังไม่พอครับการเดินในที่โล่งกว้างเงียบๆเดินคนเดียวนะครับสบายๆนะครับทำให้ท่านได้อยู่กับตัวเองอย่างน้อย 15-30 นาทีต่อวันซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่ดีขึ้นมีความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนะครับสำคัญมากๆนะครับในการอยู่กับตัวเองเงียบๆนั่งทบทวนกับตัวเองเงียบๆใช้ชีวิตที่แบบไม่มีอะไรมากระทบเนี่ยอย่างน้อยวันละ 15-30 นาทีท่านลองดูครับชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปครับมาต่อกันเทคนิคที่3ครับคือเดินอาบแดดขณะที่ท้องว่างช่วงเช้าครับเพราะอะไรครับก็ถือเป็นการทำ intermittent fasting ไปในตัวครับท่านอาจจะจิบกาแฟมาก่อนหรือชาร้อนมาก่อนที่ไม่มีแคลอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีสารทดแทนความหวานใดๆแบบนี้ไม่หลุด IF นะครับและในขณะที่เดินนะครับผมก็แนะนำให้ท่านถือน้ำสักขวดหนึ่งนะครับขวดใหญ่หน่อยประมาณสัก 500-600 ซีซีเป็นน้ำเปล่านะครับเดินไปจิบน้ำไปนะครับ ท่านเดินครบ 15-30 นาทีท่านก็ดื่มน้ำไปแล้วประมาณ 600 ซีซีซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมต่อสุขภาพมากๆนั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ5สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านเดินรับแสงแดดเช้าเพียงแค่ 15 นาทีและวิธีนะครับให้ได้ผลมากกว่าเดิม 2-10 เท่านั่นเองครับข้อแรกครับอารมณ์ท่านจะดีขึ้นครับอันนี้สำคัญมากนะครับอารมณ์ดีชีวิตดีนะครับแสงแดดเนี่ยสามารถลดความเครียดได้มากสุดๆมากกว่าที่ท่านคิดโดยผ่านฮอร์โมนอยู่3ตัวหลักๆคือ 1. ซีโรโทนิน 2. เมลาโทนิน 3. คอร์ติซอลนะครับซีโรโทนินจะหลั่งมากขึ้นเมลาโทนินจะหลั่งได้เหมาะสมคอร์ติซอลจะลดลงประมาณสัก 40-50% ซึ่งคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนเครียดนะครับถ้ามันลดลงท่านก็หายเครียดชีวิตท่านก็ดีขึ้นให้ท่านสังเกตครับภาวะซึมเศร้าเนี่ยมักจะเกิดในหน้าหนาวอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับในเวลาที่ท่านไปทะเลนะครับท่านจะไม่ค่อยรู้สึกซึมเศร้าเท่าไหร่เพราะว่าท่านได้รับแสงแดดที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับมาต่อกันข้อที่2ครับนั่นก็คือการนอนท่านจะดีขึ้นใน7วันนะครับแดดในตอนเช้านะครับจะลดเมลาโทนินนะครับและจะทำให้เมลาโทนิน ในช่วงก่อนที่นอนเนี่ยนะครับสูงขึ้นทำให้ท่านหลับได้ดีขึ้นนะครับเมลาโทนินเนี่ยนะครับตอนนี้ขายกันเยอะมากๆนะครับช่วยให้การนอนดีขึ้นแต่หารู้ไหมว่าการโดนแดดเช้าเพียงแค่15 นาทีท่านไม่จำเป็นต้องเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นไปซื้อเมลาโทนินมากินเลยนะครับนอนดีชีวิตดีนั่นเองครับมาต่อกันข้อที่3ครับข้อที่3ก็คือ healthy weight loss นั่นเองครับถามว่าเพราะอะไรครับตัวแสงแดดเนี่ยนะครับจะทำให้นะครับหนึ่งเลยคือความเครียดของท่านลดลงถูกต้องไหมครับความเครียดท่านลดลงทุกอย่างดีขึ้นนะครับข้อ2การนอนของท่านดีขึ้นเป็นไงครับยอดเยี่ยมไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามความเครียดลดลงการนอนดีขึ้นระบบเผาผลาญดีขึ้นการเผาผลาญไขมันส่วนเกินดีขึ้นนะครับการย่อยอาหารการดูดซึมสารอาหารดีขึ้นนะครับน้ำหนักลดลงง่ายมากๆและข้อที่3ก็สำคัญสุดๆครับนั่นก็คือวิตามินดีที่เกิดจากแสงแดดเนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยมีภาวะดื้ออินซูลินลดลงเมื่อไหร่ก็ตามดื้ออินซูลินลดลงระบบเผาผลาญดีขึ้นเบาหวานดีขึ้นความดันดีขึ้นไขมันดีขึ้นรอบเอวลดลงนะครับลองดูครับสุดยอดจริงๆนะครับมาต่อกันข้อที่4ครับนั่นก็คือภูมิคุ้มกันท่านจะดีขึ้นครับรังสีจากแสงอาทิตย์นะครับพวกรังสี UV ที่เรากลัวกันนักกันหนาเนี่ยนะฮะโอเคถ้าท่านไม่ได้ไปตากแดดเป็นชั่วโมงหลายๆชั่วโมงอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกอย่าไปกลัวเกินเหตุนะครับ คือรังสีจากแสงอาทิตย์นะครับมีข้อดีมากๆอย่างนี้ถ้าได้รับในปริมาณที่เหมาะสมและเวลาที่เหมาะสมข้อแรกคือพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับก็จะทำลายได้ไม่ว่าจะเป็น strep นะครับหรือว่าเทตานัสนะครับเยอะแยะไปหมดท่านไม่ต้องไปจำชื่อแต่ว่ามันฆ่าได้เป็นหลักร้อยสายพันธุ์นะข้อที่2ครับเชื้อไวรัสต่างๆนะครับจะลดลงนะครับ พวกไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสอะไรก็ตามเชื้อหวัดเชื้อโควิดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าหน้าหนาวเนี่ยไข้หวัดจะระบาดนะครับหน้าร้อนเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันจะต่ำเพราะฉะนั้นแล้วนะครับยิ่งในยุคนี้นะฮะโควิดระบาดนะครับการที่ท่านโดนแดดเช้าๆเนี่ยก็จะลดความเสี่ยงได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับและข้อที่3ครับตัววิตามินดีที่ได้จากแสงแดดนะครับจะเพิ่มภูมิคุ้มกันของท่านอย่างยอดเยี่ยมครับมีวิจัยชัดเจนนะครับว่าผู้ป่วยโควิดที่มีวิตามินดีในร่างกายต่ำนะครับมักจะต้องนอนห้อง ICU ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แม้ท่านจะฉีดวัคซีนแล้วป้องกันแล้วนะครับแต่ถ้าวิตามินดีต่ำแล้วเกิดติดโรคขึ้นมาเนี่ยอันตรายจริงๆเพราะนั้นการโดนแดดเช้าเนี่ยมันจะช่วยชีวิตของท่านให้ราบรื่นแล้วก็ผ่านช่วงเวลาวิกฤตนี้ไปได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับมาต่อกันข้อสุดท้ายข้อที่5ครับก็คือเรื่องของอายุที่ยืนขึ้นและกระดูกที่แข็งแรงครับกระดูกที่แข็งแรงเกิดจากวิตามินดีที่มากขึ้นวิตามินดีที่มากขึ้นจะช่วยการดูดซึมแคลเซียมนะครับก็จะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของอายุยืนครับมีการวิจัยนะครับจากประเทศสวีเดนนะครับโดย มีการเก็บข้อมูลจากชาวสวีดิชทั้งหมด 30,000 คนนะครับพบว่ากลุ่มคนที่โดนแสงแดดบ่อยๆนะครับโดนมากกว่าเนี่ยจะมีอายุยืนอย่างชัดเจนนะครับซึ่งเขามีเหตุผลดังนี้ครับ 1 คืออารมณ์ดีอารมณ์ดีชีวิตก็ยืนยาวการนอนดีการนอนดีชีวิตก็ยืนยาวภูมิคุ้มกันดีภูมิคุ้มกันดีชีวิตก็ยืนยาวยังไม่พอครับกลุ่มนี้พบว่านะครับหุ่นดีน้ำหนักก็สมส่วนนะครับโรคเรื้อรังก็ต่ำก็จึงมีชีวิตที่ยืนยาวนั่นเองครับคราวนี้ครับผมจะมาขอแถมนะครับ3เทคนิคนะครับที่จะทำให้การเดินอาบแดดช่วงเช้าๆของท่านนะครับมีประโยชน์มากกว่าเดิมนะครับ 2-10 เท่าแบบง่ายๆเลยครับข้อแรกครับการแต่งกายครับไม่แนะนำให้ท่านแต่งกายมิดชิดเกินไปนะครับเพราะว่าท่านจะโดนแดดได้น้อยแนะนำให้แต่งเป็นเสื้อแขนสั้นและกางเกงแขนสั้นถ้าแต่งแบบนี้ล่ะครับโอกาสที่จะได้วิตามินดีเนี่ยเยอะเลยครับเพียงใช้เวลานะครับ15 นาทีในคนหนุ่มสาวนะครับส่วนถ้าผู้สูงอายุอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านั้นอีกนิดหน่อยก็ประมาณ 30 นาทีนั่นเองครับข้อที่2ครับให้เดินในที่โล่งกว้างครับการเดินในที่โล่งกว้างนะครับมีประโยชน์มากๆ 1 ได้อากาศบริสุทธิ์บำรุงปอดปอดขยายต่อต้านเชื้อต่างๆที่มาทำลายปอดเหมาะกับภาวะในขณะนี้ของโลกของเรามากข้อที่2ครับลดความเครียดนะครับมีที่โล่งกว้างมองโล่งหูโล่งตานะครับพักผ่อนสมองชีวิตยอดเยี่ยมนะครับข้อที่3ครับได้อยู่กับตัวเองนะครับเดินในที่โล่งกว้างคนเดียวสบายๆ 15-30 นาทีสำคัญมากๆครับการได้อยู่กับตัวเองนะครับในวันหนึ่ง 15-30 นาทีตรึกตรองเรื่องต่างๆใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยครับมันจะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนไปนะครับและข้อที่3ครับเดินอาบแดดขณะท้องว่างในช่วงเช้าครับเป็นการทำ intermittent fasting ไปในตัวนะครับก่อนเดินนะครับท่านอาจจะจิบกาแฟร้อนสักแก้วชาร้อนสักแก้วนะครับที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สารทดแทนความหวานที่กระตุ้นอินซูลินขณะที่ท่านเดินอยู่แนะนำให้ถือขวดน้ำสักขวดหนึ่งประมาณ 500-600 ซีซียี่ห้อไหนก็เอาตามสะดวกใจนะครับดื่มน้ำไปเดินไปจิบมองโล่งๆที่กว้างๆสบายๆนะครับแบบนี้ท่านเดินเสร็จนะครับได้การก้าวเดินอย่างน้อยวันหนึ่ง 2-3,000 ก้าวเป็นอย่างต่ำแล้วนะเดิน 15 นาทีเนี่ยและยังได้ดื่มน้ำเข้าไปอีกนะครับ600 ซีซีแถมทำ IF อีกโอ้โหประโยชน์แบบสุดๆนั่นเองครับโอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย